ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับในส่วนของช่องเลขเด็ด Apple นะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องตัวเลขอีกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็คงจะหนีไปพ้นเกี่ยวกับเลขวิ่งหรือว่า เลขเด่นบนนั่นเองนะครับ แต่ว่านะครับเลขเด่นวันนี้นะครับเดี๋ยวเทียบให้2สูตรนะครับนั่นก็หมายความว่าสูตรเนี่ยนะครับผมจะใช้แค่ตัวเดียว นะครับสามารถที่จะนำไปจับกันได้เลยนะครับเอาละครับอย่าลืมนะครับผมใครที่ยังไม่ได้แอด AP77 นะครับเดี๋ยวยังไงก็สามารถที่จะแอดเข้ามาเพิ่มเติมได้เลยนะครับสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขเด่นนะครับกับ Apple นะครับเดี๋ยวก็คงจะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้แอดเข้ามาอย่าลืมนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปทักไปคุยได้นะครับ @AP77 นะครับตามนี้ได้เลยเราจะมีแอดนำหน้านะครับ เอาละครับวันนี้กับผมเอเปิลนะครับเข้าสู่กระบวนการกับชุดเลขวิ่งนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของตัวเลขบนนะครับนั่นหมายความว่านะครับวันนี้ก็คงจะจัดชุดใหญ่ให้ก็คงจะเป็นในส่วนของชุดเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับจะผิดจะถูกยังไงตรงนี้ก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะ มีส่วนของเรื่องเลขล่างหรือไม่เดี๋ยวยังไงค่อยไปดูกันนะครับสำหรับเลขวิ่งชุดนี้นะครับผมจะใช้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับตัวเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูได้เลยว่าหวยตัวเดียวนี้นะครับเราจะเน้นกันที่หลักไหนหรือว่าจะเป็นหลัก10หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของหลักหน่วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ สำหรับศูนย์นี้นะครับเราจะเริ่มคำนวณกันที่หลักแสนนะครับบวกในส่วนของตัวหลักหมื่นนะครับและก็หลักร้อย จากนั้นเนี่ยนะครับให้ใช้ในส่วนของตัวหลัก10ล่างนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มาคือบวก5คงที่นะครับอย่างเช่น7บวก3นะครับเป็น10นะครับ10บวก9เป็น19จากนั้นเนี่ยนะครับ19บวก6 25 25บวก5 30นะครับเราก็จะใส่ในส่วนของตัวเลข0ตัวเดียวนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมานะครับบนเนี่ยก็คือเลข990นะครับก็จะเป็นในส่วนของงวดที่1นะครับจากนั้นนะครับไปดูว่างวดที่2ของเรานะครับจะได้ ตัวเลขอะไร5นะครับบวก7เป็น12 12บวก9นะครับผม21 21บวก1 22 22บวก5คงที่นะครับเป็น27ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ใส่เลข7นะครับตัวเดียวในงวดที่2ไปลุ้นดูว่าเลข7ของเรานะครับออกในตำแหน่งของหลักหน่วยก็คือ0 97 เห็นไหมครับนั่นก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับตำแหน่งที่ตัวเลขอยู่เนี่ยนะครับก็คือหลักหน่วยของเรา2งวดแล้วนะครับเอาละครับ ไปลุ้นต่องวดที่3ครับ2บวก1เป็น3 3บวก0ได้3นะครับแล้วก็3บวก9 12 2บวก5นะครับเป็น17ใส่เลข7ครับ ตัวเดียวเห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ7ตัวเดียวก็เป็นงวดที่3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ757นะครับเห็นไหมครับ นั่นก็หมายความว่า3งวดติดๆอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับเอาละทีนี้ งวดที่4นะครับ ไปลุ้นดูได้เลยครับงวดที่4ของเรานะครับ3บวก3เป็น6 6บวก8 14นะครับ14บวก5นะครับเป็น19ต้องบอกเลยว่างวดนี้นะครับเราได้ในตำแหน่งของเลข9นะครับ8บวก7นะครับเป็น15 5บวก5เป็น10 10บวก8นะครับเป็น18ได้ตำแหน่งในเลข8ขออภัยด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย8นะครับรู้สึกว่างวดนี้เนี่ยนะครับของเราจะเข้าในตำแหน่งของเลขหลัก10ล่างนะครับถือว่าเลขตัวเดียวงวดนี้นะครับดันไปเข้าเลขล่างนะครับก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับตรงนี้แต่ว่าสูตรเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทิ้งไปเลยเนื่องจากว่าสูตรของเรา1ละนะครับเลขตัวเดียวนะครับผมในกรณีที่หลุดจากเข้าล่างทันทีก็ยังถือว่าโอกาสของเราเนี่ยนะครับยังมีอยู่ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดงวดนี้เข้าล่างแล้วงวดต่อไปเราต้องลุ้นดูว่าจะเข้า บนหรือไม่ถ้าเกิดในกรณีงวดต่อไปเนี่ยหลุดเราจะหยุดทันทีแต่ถ้าเกิดยังเข้าอยู่ในเลขตัวเดียวใช้งานได้เลย นะครับ เห็นไหมครับ6นะครับบวก10นะครับ10บวก6เป็น16 16 8 24 24บวก5นะครับเป็น29เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ต้อง ใช้งานต่อทันทีนะครับเนื่องจากว่าตัวเลขของเราเนี่ยนะครับออก9 7 9เห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่า1นะครับ2 3 4 5 5งวดเข้าไป4งวดนะครับเข้าล่าง1งวดฉะนั้นนะครับในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะครับผมต้อง วางแนวทางให้กับสมาชิกเนี่ยนะครับเป็นเลขตัวเดียวต้องผิดถูกไงก็ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับฉะนั้นเราไปลุ้นดูว่างวดประจำวันที่1นะครับกุมภาพันธ์นี้ ก่อนที่เราจะไปจับชุดเทียบเนี่ยนะครับเราจะได้ในส่วนตัวเลขอะไรนะครับ4บวก1เป็น5นะครับ5บวก6เป็น11นะครับ11บวก5นะครับเป็น16 ฉะนั้นนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับตัวนี้ก็ต้องรอนะครับว่าจะได้ในส่วนของตัวเลข ที่จะ อยู่ในตำแหน่งนะครับในส่วนของเลขหลัก10หรือว่าจะเป็นหลักหน่วยอาจจะเป็นหลักร้อยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสูตรของเราเนี่ยนะครับให้ ทุกคนนะครับ เน้น หลักหน่วยละกันเนาะเพราะว่า นะครับสูตรเนี่ยมันเข้ามาหลักหน่วยอย่างเดียวเลยนะครับ3งวดติดๆเลยเอาละครับชุดแรกนะครับคำนวณมาแล้วนะครับได้ ตัวเดียวก็คือเลข6นะครับ ฉะนั้นนะครับไปดูในส่วนของ ชุดที่2นะครับก็คงจะโอ้โหเน้น10หน่วยอีกแล้วนะครับตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับหลักของการคำนวณก็คือจะใช้ในส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือ9บวก5นะครับเป็น14จากนั้นเนี่ยครับใช้5บวก1นะครับ5บวก1เป็น6ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือนะครับผมใช้ในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับ4บวก6นะครับเป็น10ก็ใส่เลข0ไปตัวเดียว นะครับเอาละครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นนะครับงวดแรกของเราได้เลข0นะครับก็ออกอะไรครับ990นะครับ งวดนี้อยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยอีกแล้วเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับก็ผมก็คือ9บวก9นะครับเป็น18 9บวก0ได้9 9บวก8นะครับเป็น17ใส่เลข7นะครับตัวเดียว เห็นไหมครับก็ได้เลข7เป็นงวดที่2ออกอะไรครับ ออก097นะครับอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยอีกแล้วนะครับ ไปลุ้นต่องวดที่3นะครับ0บวก9นะครับได้9 9บวก7นะครับเป็น16จากนั้นเนี่ยนะครับก็ผมก็ใช้ในส่วนตัวเลขเนี่ยก็คือ9บวก6เป็น15ฉะนั้นนะครับเราได้เลข5ตัวเดียวนะครับในงวดที่3ออก757นะครับเห็นไหมครับ งวดที่4นะครับ7บวก5เป็น12นะครับใส่2 5บวก7เป็น12ใส่2ฉะนั้นเนี่ยนะครับ2บวก2นะครับก็เป็น4ใส่เลข4ตัวเดียวนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นที่น่าภูมิใจนะครับก็คือ5 4 4สรุปแล้วนะครับ4งวดติดไม่มีสะดุดนะครับทุกท่านเราจะได้ตัวเดียวก็คือบนเน้นหลักหน่วยนะครับไปลุ้นดูว่างวดล่าสุดของเรานะครับ9นะครับบวก8 4บวก4เป็น8 9บวก8เป็น17เอาละนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับในงวดนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าหวยของเรานะครับฟาดไปที่เลข7ออก9 7 9โอ้โหต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับใช้งานได้1งวด2งวด3งวด4งวด5งวดติดๆนะครับ ฉะนั้นนะครับงวดที่6เนี่ยในงวดประจำวันที่1นะครับกุมภาพันธ์นี้ นะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ตัวเลขนะครับจะออกมาในรูปแบบที่ต้องบอกว่าดีเกินคาดหรือไม่ไปลุ้นดูนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์2567นะครับเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับชุด10หน่วยนะครับ9บวก7นะครับเป็น16 7บวก9เป็น16 6บวก6นะครับเป็น12ฉะนั้นนะครับผมวางไว้ให้ที่เลข2ตัวเดียวเห็นไหมครับเอาล่ะฉะนั้นเรามาจับคู่กันดูได้เลยนะครับว่าตัวเลขของเรานะครับในงวดที่1ชุดนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าชุดนี้นะครับเป็นสูตรที่1เนาะก็จะได้ในส่งตัวเลขเนี่ยคือเลข0นะครับงวดแรก งวดที่2นะครับออกมาได้ตำแหน่งของเลข7เห็นไหมครับงวดที่3ได้ตำแหน่งของเลข5นะครับ เอาละทีนี้จาก5แล้วนะครับก็มาเป็นในตำแหน่งของเลข4เห็นไหมครับ งวดต่อไปนะครับได้ตำแหน่งของเลข7เอาละทีนี้อย่างงวดนี้เนี่ยนะครับตำแหน่งที่ได้ของเขาคือเลข2เห็นไหมครับตรงนี้ทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าหวยเนี่ยนะครับเอาละเลข0เลข7เลข5เลข4เลข7และก็เลข2นี่คือสูตรที่1นะครับ เอาละจากนั้นเนี่ยนะครับไปจับชุดได้นะครับกับชุดสูตร2หลายคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าสูตร2ของเราเนี่ยนะครับได้อะไรบ้างเอ่ย นี่คือสูตรที่2นะครับ เอาละนะครับฉะนั้น งวดที่1นะครับคำนวณออกมาแล้วนะครับได้ตำแหน่งของเลข0เห็นไหมครับ0ชนครับผม งวดถัดมานะครับก็ออกตำแหน่งของเลข7เห็นไหมครับ7เราก็ใส่เลข7เลยครับ ชนอีกแล้วนะครับต่อไปนะครับได้เลข7อีกนะครับเอาละตัวนี้ในกรณีที่มันไม่ชนเราจะเห็นทันทีเลยว่า7557ของเราเนี่ย spark กันแล้วนะครับเอาละต่อไปได้เลข8โอ้โหต้องบอกเลยว่างวดนี้นะครับทุกคนเห็นแล้วว่าหวยนะครับมันจะหลุด นะครับในตำแหน่งของ ตัวเลข8เนี่ยจะเข้า ล่างนะครับตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจากนั้นเนี่ยนะครับงวดล่าสุดของเราแก้มือได้ที่เลข9เห็นไหมครับนั่นก็จะเห็นทันทีเลยว่า97เนี่ยนะครับ97นะครับ79ออกอะไรครับ ออก979เห็นไหมครับงวดนี้นะครับคำนวณได้เลข4นะครับส่วนตัวนี้คำนวณได้เลข8นะครับหวยออกอะไรครับ ออก544กับ89นะครับนั่นก็หมายความว่าบนนะครับเราจะได้คู่เดียวส่วนตัวนี้นะครับเข้าไปที่เลขล่าง ในงวดถัดมานะครับได้ที่เลข5กับ7ออก7 5 7นะครับฉะนั้นก็คงจะหนีไม่พ้นในส่วนของเลข7 5 7อย่างแม่นเลยนะครับต่อไปนะครับคำนวณในเลข7โอ้โหต้องบอกเลยว่าชนอย่างนี้โอกาสเบิ้ลเนี่ยนะครับน้อยที่สุดนะครับเห็นไหมครับออกเลยครับจาก7 5 7แล้วก็ตัวนี้จะออก0 9 7ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับก็เข้าวิ่งแน่นอนแหละเนี่ยครับวิ่งแน่นอนยังไงก็ต้องวิ่งนะครับเอาล่ะงวดต่อมานะครับชนเลข0นะครับไม่ต้องพูดแล้วนะครับก็คือออก9 9 0โอ้โหต้องบอกเลยเห็นไหมครับสูตรหวย นะครับก็ตามนี้ฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยนะครับสูตรที่1ได้เลข2และก็สูตร2ได้เลข6เห็นไหมครับฉะนั้นทุกคนนะครับลุ้นดูว่าเลขบนเนี่ย2 6นะครับ2 6กับ6 2เนี่ย นะครับจะมาหรือไม่นะครับฉะนั้นนะครับแนวทางนี้นะครับหวังว่าจะหาซื้อด่วนเลยนะครับลอตเตอรี่เพราะว่าเลขวิ่งนะครับได้ทำการคัดมาแล้ว นะครับก็ต้องไปรอลุ้นว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะครับในกรณีที่อาจจะไม่ใช่26อาจจะเป็นคู่โต๊ดก็เป็นไปได้นะครับสำหรับวันนี้กับผมแอปเปิลนะครับต้องลาไปแล้วอย่าลืมนะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์ไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอปเปิลใครกดแชร์ขอให้โชคดีตลอดไปนะครับวันนี้สำหรับวันนี้กับผมลาไปแล้ว สวัสดีครับ